ใครแม่ใครแม่สุสุรัตน์
สุรัตน์เฉยสัตว์ได้ของเล่นมึงเยอะจังวะ
เออ
บอกว่าอย่าเปิดเพลงลิขสิทธิ์ฮัลโหล
เฮ้ยพี่กิฟต์สีชมพูขอพี่กิฟต์
หายละ
อย่าบ้องอย่าบ้องครับอย่าบ้อง
ตายซะไอ้เหี้ยสีชมพู
no
ไอ้เหี้ยสีเขียว
สีชมพูสีชมพูเหยียบสีชมพูเหยียบสีชมพู
สีชมพูอย่าให้พี่กิ๊ฟ
ลุงเหยียบสีชมพู ลุงเหยียบสีชมพู
จัดการจัดการไอ้คิมจองกิฟจัดการไอ้คิมจองกิฟ
ลุงเหยียบสีชมพู
แย่มันไม่ได้
คิมิโนโตริกานิกา
สีชมพูมีเมดี้อยู่ด้วยดีกว่า
พี่บ่วงให้วนผ่านรอบแรกมั้งเหรอ
เออ
แหมมีเมนี่อยู่
เจี๊ยคิมจองกิฟ
<laughs>
พี่เพ่งเล็งใช่ไหมพี่บอกว่า
กิ๊ฟมันต้องตาย
ตายหาไป
โอ้โหนี่ตัวใครตัวมันแล้วดิ
ว่าไม่เคยผ่านรอบแรกเลย
เราร่วมมือกันได้นะพี่
เอ้ยเอ้ยเราไม่ตีกันเราไม่ตีกันเราไม่ตีกัน
ไอ้ไอ้บ้านเดี๋ยวได้เลยลูกพี่ได้เลยผมจะพี่พี่
นักภาค
บวงอินชัง บวงชังกา
เออ
เอ้ยตัวดีพี่
ผมอยู่ข้างหลังพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่
ไปไปขึ้นไปอ้า
เฮ้ยขึ้นยังไงวะเฮ้ยมึงอย่าตีกันดิ เฮ้ยอย่าตีกันสัตว์มึงเอาขึ้นไปก่อนมึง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 ก็ตีกันไม่ได้เลยเฮ้ยขึ้นไปไอ้สัตว์อ๋อกูจะขึ้นยังไง
มันไม่ขึ้นมันไม่
โอ้โหมันขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย
กูขอขึ้นหน่อยเถอะ
ป่วยเอ้ยสนุกไหมไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยสนุกไหม
กูขอขึ้นหน่อยกูเพิ่งได้เล่นด่านนี้ด่านแรกเองไอ้สัส
อะเฮือ
ได้แล้วเว้ยได้ขึ้นแล้วเว้ย
ไอ้เพิ่งสองแต้ม
ไอ้ตีทำไมไว้เปรตเลย
กูไม่ได้ขึ้นมาเองไอ้สัสไอ้เหี้ยกูขอกูนานกว่านี้นิดนึง
ชาสเกีย
เฮ้ยเซ็กซี่ โอ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ย
เพื่อนกูกูไม่ให้ขึ้นไม่ใช่เพื่อนกูเอ้ยมา
มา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 
มามามาดักดักดักเออนี่ดัก
หลังชนกันหลังชนกันหลังชนกัน
เออ
อ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกเองขึ้นเองตกเอง
ประธานบวงเราต้องช่วยกัน
เออ
ไอ้ไหนไม่รอดแล้ว
ลูกพี่ผมขึ้นแล้วลูกพี่
ไม่ขึ้น
ประธานบัวผมรับหลังคุณอยู่
ป่วยไอ้แม่
โอ้โห
โอ้
ขึ้นไม่ได้เลยนะ
ผมรอดผมรอด
เออรอดรอด
รอดเว้ยรอด
โอ้ย
ลบเกมไหมไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยไม่ต้องละ
ไอ้แดงไม่รอด
ที่มึงจะชวนคนอื่นมาเล่นไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
พี่บอก
อ่าเราอยู่กันตรงนี้นะปลอดภัยแน่นอนหมายเลขสามหกสามสอง
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยมีใครตัวแดงขึ้นมาตัวหนึ่ง
เราอยู่รวมกันตรงแก๊งตรงนี้โอเคไม่หนีไปไหน
ชื่อ
ตัวโดนกันเลย
ไอ้ขานายอะ
เฮ้ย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  วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไป
โอ้ยผิวว่ะผิวว่ะนายผิวว่ะ
ผิวจริงผิวจริงเราก็ผิวจริง
โอ้ยเกลือเกลือ
เฮ้ยเข้าใจแล้วฉันจะขึ้นไปหานายเราอยู่ด้วยกันนะต้องปลอดภัยแน่นอนเออฉันฉันชื่อเออ
โอ้ my god ระเบิดอ่า
ไฟโดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมเป็นไนท์โดนไล่อยู่
ฉันรู้สึกถูกชะตากันนะได้เงินพวกเราร่วมมือกันต้องได้เงินสี่สิบล้านแน่นอน
โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะเลยนี้ โอ้โห เจ็ดอัน
เออฉันไม่ไปก่อนแน่นอนอะ อ๋อ ใครเลขเยอะก็ไปก่อนดิใครอยากไปก็ไปเลยเออจะไม่ตายพวกแกแน่ไปด้วย
ตายหมดนี่แหละหนึ่งนาทีแล้วไม่ทันแล้ว
เออใครได้เยอะสุดไปก่อนสามห้าแกไปก่อนเลย เดินไปเลยไปไปเลยเอาโดนไปสิวะบอดแหกเลยโดนไปดิฮะแม่แกเลี้ยงแกเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเซ็กแก
หนึ่งนาที
โดนไปโดนไปเลยเออ ไปดิไปดิไปดิวะ
สี่สิบห้าวิ
ไปสิวะโดนไปเหรอไอ้ลูกหมาเอ้ย
ไอตัวแรกมันรอทุบอยู่เลยนะ
สี่สิบวิไม่โดนเราก็ตายกันหมดนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันดวงดีจังวะไอตัวแรกอ่ะ
เฮ้ยมันเหลือสามสิบวิ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว คนตกน้ำไปโง่ๆสองคน
ไอ้เรื่องที่สามห้านี่มันกล่าวฆ่าทุกคนเลยว่ะพี่
เฮ้ยสามห้ามันรู้เหรอ
เฮ้ยเชี่ยทำไม
เฮ้ยโอ้โหดวงดีเฉย
เฮ้ยไฟรอดจริงเหรอ
เฮ้ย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 ไป
ของฉันแล้วพวกเด็กโง่
เชี่ยมีกระสุนว่ะ
โอ้
เชี่ย
โอ้โห
ทำใจคนดี
เอ้ย
อ๋อสนามหญ้าหลังบ้านโอเค
ฮ่ามาพี่มาละ
มาเรามีเล่นแค่นี้เหรอมามา
กูว่าเราอีกเกมหนึ่งไหมให้เฮียกูเจ็บคอ
อ่า
save คอไว้วันอื่นดีกว่า
อ่าอ่า
อีกสักเกมอีกสักอีกอีกอีกเกมสุดท้ายมาเกมสุดท้ายมา
อ่าเกมท้ายเกมท้ายเกมท้ายมาเกมท้ายมาเอามาเดี๋ยวไป
แม่งเท่ดิ
อันนี้เราจะให้เลขใครบ้างเนี่ย
กูชอบชอบเลขมากกว่า
แค่แค่นี้แหละแค่นี้แค่นี้แหละไปเลย
หกคนอ่ะไปดิ
ปิดไมค์นะปิดไมค์ปิดไมค์แล้วคุย
ได้
อ่ะ
ในเกม
อ่า
จริงๆอ๋อโอเค
เริ่มมา
เฮ้ยมาถึงก็ฆ่ากันเลยเหรอ
จริงๆก็ไม่ทำอะไรก็ดีนะไม่ทำอะไรก็ได้นะ
ใช่แล้วเราต้องไม่ทำอะไรกัน
ตัวใครตัวมันดีกว่าได้ ต่างคนต่างอยู่
อ่าเราอยู่ด้วยกันตลอดไปแน่นอนหกคนไว้ไปสู้ทีหลังอะนอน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 เอาเพื่อเอาแรงนะเดี๋ยวเราค่อยไปแข่งขันกันวันพรุ่งนี้นะโอเค
เออแยกกันแยกกัน แยกกันแยก
นอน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 
ผมว่าแม่งต้องมีเด็กเปรตสักคนแน่ๆ ผมแอบอยู่ใต้เตียงกันแหละ ไฟ มันมีคนสู้กันอยู่ไฟมันมีคนสู้กันอยู่ ไฟได้ยินพี่ปะ มีคนสู้กันอยู่เว้ย <laughs> มันมีคนสู้กันอยู่
มันทรยศ
อุ้ยอุ้ย สามวิ ใครทุบกันวะใครทุบกันวะ
สบายกันดีไหมนอน
แกนะมึง
นอน
เดี๋ยวนะไปเลย
นอนหลับสบายกันดีหรือเปล่าทุกคน
ใครไปทุบกันวะตะกี้โห คือผมก็ไม่กล้าไปบวกกับคนอื่นอ่ะ
หมายเลขสามแก
กลัวตาย
แกเป็นคนทรยศหมายเลขหนึ่งเรามาลุมมือกันดีกว่า
ได้เลยไปเลยค่ะ
เราลุมเลขสามให้มันออกไปจากที่นี่
เฮ้ยเอาอันนี้มันไม่ได้ไอ้นี่นี่หว่า
เฮ้ยอะไรวะอ๋อแย่งหมวกเหรอ
เฮียแต่มาแย่งไม่ได้อ่ะ แน่กูขอกูขอ
ผมคือคนที่อยู่จุดสูงสุดนะครับ ทุกคนต้องฟังเข้าใจหรือเปล่าครับ เอ้ย
โควิดบัสเตอร์
เอ้ยโควิดมาเตอร์ขึ้นมาโควิดมาเตอร์ขึ้นมา เอาลงไปแล้ววะ เอามันไปทุบกันอยู่ข้างล่าง
โอ้ my
What the fuck โอ้
เอาละเอาเราจะใช้ความสามารถไม่ผลักกันใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว
เอ้ยตัวใครตัวมันน่ะตัวใครตัวมัน
อ่าเอาละความสามารถจะอยู่กับผู้ที่
ร่วมมือกันเราต้องร่วมมือกัน เอ้า
อ่ามีใครแตกไปแล้ว
ชิบหายแล้วทำไมของ
เฮ้ยรอดรอดรอด
โอ้
เอ้าอุ้ยโอ้โห
อ่าสวัสดีครับ
เรียกกูยืนอยู่เฉยๆยังรอดเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ยบอมแท็ก
ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเหรอวะ
โอ้โหแล้วมีสามคน
พวกเราสามพี่น้อง พวกเราสามพี่น้องเราต้องร่วมมือกันอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข
ร่วมมือกันยังไงเล่ามันจะร่วมมือกันยังไง
ร่วมมือกันด้วยบาร์ดี้ยังไงล่ะ มานี่เดี๋ยวนี้
ใครอยู่ไหนกันเนี่ย เอาปีนขึ้นมาแล้ว
พี่ใหญ่เออระเบิดมันหนักมือเหลือเกิน
อย่าตามมาอะไร ปล่อยพี่ไปเถอะ
พี่แล้วพี่รอดแต่ผมไม่ได้เหรอ
ไอ้ไฟ อย่าทำกับพี่
พี่บวงชนะได้เงินล้าน
เชเซเกีย
โอ
เฮีย้โคตรเฮ้ยมันดีว่ะเฮ้ยมันว่ะ
อย่างผิวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาเต้นบันเดา
ว่าจริงๆกูต้อง
บันเดา
ถ้าสมมติว่าชวนแบบทางฝั่งนั้นมาแล้วมีสักสิบคนนะมันก็แจ๋วเลยมีสักสิบ
โจโจ
เออ
คนนี่เยี่ยม
เอวลั่นปัดลั่นปัด
โจ
อีกตาป่ะอีกตาป่ะตาท้ายป่ะตาตาท้ายป่ะ
เชี่ย
พี่โหโคตรเจ็บคอเลยสัตว์
ไอ้เกมเฮีย
แม่ง
เกมเฮียนี่แม่ง
เชี่ย อยากเล่นมากเกมนี้มันเป็นของฉันแล้วนะพี่กระ ฉันเสียใจด้วย
ฉันยอม ฉันยอมให้นายชนะได้เลย
แต่ว่าสี่สิบล้าน
อาเธอร์
อยากให้เราเป็นของฉัน
ฉันไม่อยากได้เงินหรอก
สี่สิบล้านนะ
ได้เลย ได้เลย
สี่สิบล้านเป็นของฉันสี่สิบล้านสี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เรามาก็ต้องล่าผายังไงเหรออาเธอร์
ฉันยอมมอบเงินรางวัลของฉันให้นายนะถ้านายไม่ตีฉันก่อนนะ
ไอ้เพื่อนมันได้ไปแปดสิบล้านแล้วมันรวยอู้หูแล้ว
เฮียมันว่ะ
ไอ้เหี้ยมันหกล้าน
เอว
ไม่
นี่ว่า
ลั่น
เกลียดท่าบันเดา
เขาจะ
อ๋อคนน้อยมัน
อ่ะ
เอาตามจำนวนคน
ได้เงินน้อย
เออเฮ้ยต้องไปต้องไปตามต้องไปตามแกงนูมาว่ะต้องไปตามแกงนูมาเพราะกูแตกอะคอ
โอ้ยไฟรวยเละแล้วเนี่ย
ไอ้
แตกอะ
ไอ้ไฟรวยเละแล้ว
ผมถามว่าวันนี้เหรอวันนี้เหรอวันนี้เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวพอแล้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 ว
ไม่
พอละ
พักพักจริง
ไอ้
ไอ้เคียเล่นเล่นเกมเคียนี่ชั่วโมงเดียวโอ้โหหนักกว่าไอ้เคียนั่นอีกไอ้จำได้ป่ะไอ้เกมสัตว์ตีกันอะวันนั้นว่าหนักกันนะไอ้เคียนี่หนักกว่าอีก
พี่กิฟเล่นอะไรต่อป่ะพี่
พี่พี่ลงแล้วแปดชั่วโมงแล้วไอ้แทน
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เหี้ย
อุ้ยพี่มาตั้งแต่เย็นเลยเหรอ
เออพี่มาตั้งแต่ห้าโมงอะ
พอพอดีบาสจะจะแต่งตัวเป็นเมดไง